ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับผม ก็มาที่คุณปู่ทองใบนะครับวันนี้ครับ
อยู่กับท้องแม่นี่18 เดือน เดี๋ยวจะไปเชื่อคนตัว
พญาคชสารนะครับ แห่งเมืองสุรินทร์ครับ
มันก็บ่แม่นคนเฮือนซ่าน ก็ว่า
ก็แวะมาเยี่ยม มาหาได้นะครับ คุณปู่ทองใบครับผม
ชีวิตจริงเนาะครับเนาะ
คนก็ว่า
นี่ได้ยินเสียงผมแล้วครับ
ออก
หันหน้ามาเลยนะครับ
3 ปีน้องยังออกโอ้ยมันตายคนนั้น มันก็เน่าหมด
ก็มีแขกมาเยี่ยมนะครับผม
คือง่วงคือช่วย
เอาไปยังแบบนี้ครับเนาะ กินง่วงด้วย
แล้วแต่คือเจ้าเป็นคนสัตยาเจ้าเป็นต่ออยู่
บ่ครับเขาไปยา
จังหวะนี่แหละก็บ่ได้ทำ
ผมว่าเขาไปเฮ็ดพวกของขลังของใด
พวกตัดทิ้งแดงพวกนี้จะว่าอย่าง
ครับภารกิจวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมมาขี่คุณปู่ทองใบนะครับผม
ตัวใหญ่ เอาหน่อยตั้งเถอะ เอาเงินใส่กับ
ใส่
ใส่เอาน้ำใส่ก็บ่นี่
คนละร้อยคนละร้อยเขาละแต่ว่า
มันถือตื้อตั้งไงถือ
ต้องเด็ดให้ถือ
อันนี้เดี๋ยวผมใส่เอง
ญาติบ่มีดวง
เออ
โอ้ยขยันทางบ่มีดวง ญาติพ่อได้ดวงเบิดเลย ความสุขดีไปเบิด
ผู้ใดออกหลายผู้นั้นได้บุญหลาย ถึงเลขหลายกว่าหมู่ ไปเขาไปนั่งรถน้ำเรา
ให้เพิ่นถ่ายให้ด้วยก็ได้ตัวนี้
ปลอดภัยนะ
เออนั่งอยู่ข้างๆเสาน่ะ
ถ่ายให้แม่ด้วยนะลูกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าถ่ายรูปอันเน่าเนื้อ
สิ่งใดสิ่งไม่ดีนี่ให้พยาทัพทานในปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายในไปทิ้งในป่าใน
ถ่ายเอาโทรศัพท์ ใส่คือบ่เห็นกล้อง
เบิ้งเบิ้งอย่างละ
ดง ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญทั้งทำหมอเท่าหมอหลวงเป็นช่วยคุ้มครองคนเจ้าทั้งคนช้างคนตาล
เอาอ่ำฮาวอนให้ว่าให้บ่ไปเปิดได้ให้มาเตยคือโนได้
อะไรถ่าย YouTube เนาะ
คนโสดคนสี หินอารมณ์จันวังภูเขาเยอะไรปู่ทวดโปรดปราประทานพรให้ลูกให้หลานอยู่ดีมี
ให้เสียบ่เปิด
มา
สุขรอดแล้วขอให้ทำมาค้าขึ้นเงินทองไหลมาเทมาเด้อมีทองมีเท่าที่ช่วยคุ้มครองคนเจ้าอันจันดูสุหลายจันนรองอันจิตนึกกินแล้วก็อ่อนสังกัดความสุขความเจริญไปเด้อสาธุ
มันน่าแสดงที่ไหนอู้บ่นะ
มา
อุสำรองนะฮะ
โอ้กันไฟ
เออเขาไม่เท่าเอ้ยกินแล้วอ่อนหมดผู้อ่อนอยากได้ฟังมีสีสุขหมดหมดหมดโศกหมดโรคหมดภัยขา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 
บ่ไม่เอ็มมาแม่ฟัง
เออ ขาทำน้ำด้วยตัวใหญ่รอดแล้วหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยให้สุขดีมีสุขเจ็บไข้ได้ป่วยอย่าได้มีมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้แต่เงินทองไหลมาเทมาสิ่งใดที่บ่ดีให้พญานาคานี่ปัดเป่าทิ้งตัวลายไปถึงในป่าในดงพุละ อีกรอบนึง แต่ผมวนน้ำไหลดอกอีกรอบนึงบ่ เอาละจบแล้ว เอาที่ช่วยคุ้มครองกับเจ้าให้ระบือลือซาให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยที่ถ่ายรูปบ่ล่ะ ถ้าถ่ายรูปเจ้ามายืนนี่ เจ้ามายืนนี่ได้แล้วก็ถ่ายให้ยังเทนอ
มันลองอยู่บ่ อันนี้รูปนี่บ่ได้ถ่ายรูป บนเด้นี่
ได้ภาพนิ่งครับตอนนั้น
เอาภาพนิ่ง
ผมพานักเรียนมา
เกือบสิย่างหนีลืมคนอยู่เทิง
คุณถาบอกว่าลืมคนข้างบนนะคะเกือบจะเดินออกมา
ชมสร้างมาชมแสดงนี่แหละครับ ผมอาจจะลงไปแสดงน้ำเพิ่น แต่ว่ารูปมันก็จะเสียไปใส่เลยรูปเพิ่นหนวดล้างไงนะเพิ่นเอาปินแต่
นั่นเด้บอกเพิ่นอยู่ให้ นี่เห็นว่าเขาถ่ายยามใดเขาก็ติดขยายมาแผ่นใหญ่ๆมา
ครับ เอ้า ให้เสียตรงไหน
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณแม่ไม่ได้พูดเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะพ่อ
โกนหนวดแล้วครับ
โกนหนวดแล้ว โอ้โหรูปหล่อแล้ว
เบิ่งว่ามันดีบ่มันติดบ่
ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ มาเยี่ยม
ลางเทื่อก็บ่ติดเด้
คุณปู่ทองใบนะครับ คุณตาลุนก็มาลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์บูชาโชคได้นะครับผม
คนใหญ่มาเปิดแก่เด้อ
นะครับ
คันสั่นก็ไปเบิ่งนำอัน YouTube นำพลายเป๊ปซี่ก็ได้คันว่า
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพี่เป๊ปซี่ของเราต่อ
บ่เห็นเด้อ นี่พลายเป๊ป
channel ช่องหยังครับ
ครับผม
ช่องใด
โอ้วันนี้นะครับ
เพิ่นก็บ่ตกใจเนาะเสียง
นิ่งเลยครับ เสียงพลุยังนิ่งนะครับ คุณปู่ทองใบนะครับ
ขนาดไปแห่นี่ก็จุดน้ำบาด
ก็
พลายเป๊ปซี่ค่ะไม่ใช่พลาย
ยังที่กระเทินครับ
ครับ
สวยพลายเป๊ปซี่
ใจไม่ใจ
Family
ครับผมก็ FC มาหาคุณปู่ก็ฝากช่องทุกท่านนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูพี่เป๊ปซี่ของเราต่อนะครับวันนี้ครับดูคุณปู่แล้วก็ดูพี่เป๊ปซี่ด้วยนะครับ จะได้
มันแรงแล้วที่เห็นไลฟ์สดอีก
ไม่ต้องคิดถึงเขานะครับ จะได้ดูทั้งสองเชือกเลยนะครับผม ไปต่อที่พี่เป๊ปซี่กันเลยครับ
บ่
ว้าสั่งแสดงเขาตาม
ต้องแสดงคุณภาพ
ครับเราก็มาถึงพี่เป๊ปซี่แล้วนะครับผม ก็จากคุณปู่ทองใบก็มาดูลูกชาย FC นะครับเป๊ปซี่นะครับเอาเป๊ปซี่ action เลยเร็ว action ขาลัง ดีดี วันนี้มีเพื่อนๆมาเยี่ยมเยอะเลยนะครับเอาลุกขึ้น อ้อนหน่อย อ้อน เบาๆเบาๆโกยโกยอ้อนดีๆอ้อน อ้อนหน่อยบุญสูงอ้อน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  อ้อน อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับจะโชว์สเต็ปหน่อยสักเพลงอ่ะน้องรักครับมาทางนี้หน่อยครับ น้องรักมานี่ก่อนเดินมาทางนี้ลูกเดี๋ยวจะให้เฮานี่เฮาหยุดก่อน อ่ะขอเพลงหน่อยนะน้องรักนะ ตอนนี้ครับดีเจนะครับดีเจแสนสวยของเรานะครับ วันนี้นะครับ จะจัดเพลง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอายก เอายกดีๆแบบนี้ยกดีๆ เอา ยกดีๆยก เอา ยกเร็วขาลังขาลังนั่งลง นั่งลงขาลัง เอายก ยก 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 ยกยก ยก ยกยกยก อ่ะเก็บมามือมามือยกยกยก อ่ะยก ยก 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 มันใหญ่เลยนะครับโอเคครับน้องน่ารักครับพอครับดีเจครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูน้องน้ำโชคก่อนนะครับเพราะว่าน้องน้ำโชคมาด้วยนะครับจะโชว์กับน้องน้ำโชคซะหน่อยนะครับ ไป เราไปดูที่น้องน้ำโชคกันนะครับ <laughs> สักเพลงหน่อยครับวันนี้มาเยี่ยมถึงที่แล้วนะครับ ก็ให้น้องน้ำโชคโชว์สเต็ปหน่อยสักนิดๆนะครับ วันนี้น้องๆก็มาที่บ้านพี่ซี่กันเยอะเลยนะครับ อ่ะน้องน่ารักครับจัดเพลงให้กับน้องน้ำโชคหน่อยเลยน้องน่ารักแล้ว ไม่เอาโซ่ออกหน่อยละครับ เอาแบบสวยๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวน้องน้ำโชคจะโชว์สเต็ปอะไรนะครับวันนี้นะครับดูทั้งคุณปู่ทองใบดูทั้งพี่เป๊ปซี่ดูทั้งน้องน้ำโชคเต้นนะครับวันนี้ อันนี้ดีเจคนสวยของเรานะครับ วันนี้นะครับ แต่งตัวสัดเชงกระเดะเลยนะครับ วันนี้ มาจากไหนกันครับ แต่งตัววันนี้ครับ
มันเต้นรอแล้วน้ำโชคเต้นรอ
ฮะ มาจากลำเอาเตรียมเลยครับลูกจัดเพลงให้น้องน้ำโชคหน่อยสิ สวัสดีแล้วครับ อ๋อ เฮ้ย เพลงมาแล้วครับเพลงมาแล้วครับน้องน้ำโชคจัดให้หน่อยครับ
หันข้างไปวะหันข้างไปวะหันข้างวะ
เฮ้ย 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 อ่ะเรามาต่อครับน้องน่ารักครับจัดการเพลงใหม่ครับ ยังไม่มีเพลงเลย เดี๋ยวรอเพลงจากน้องน่ารักก่อนนะครับน้องน้ำโชคก็ซ้อมรอแล้วนะครับ เป็นไงดีเจ เฮ้ยเฮ้ย เออ
Low battery, please charge.
เฮ้ยเฮ้ย อ่ะใส่ตูดใส่ตูดหน่อยน้องน้ำโชคใส่ตูดหน่อย ใส่ตูดหน่อยใส่ตูดหน่อย เอา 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 ควานแสลมหน่อยควานโอ้แบตก็หมดนะครับผม
Low battery, please charge.
โอ้สงสัยได้ดูแค่นี้นะครับผมแม่ FC ครับ อ่ะโอเคครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็ได้ดูทั้งหนุ่มหล่อนะครับพี่เป๊ปซี่ครับคุณปู่ทองใบน้องงามโชคน้องนำโชคนะครับผมโชว์ลีลาสเต็ปการแสดงนะครับ กับควานต้นนะครับคนขี้อายนะครับผม อ่ะต่อไปเราก็จะให้ <laughs> น้องน่ารัก ปิดคลิปกันนะครับวันนี้น้องๆช้างมาเยี่ยมพี่เป๊ปซี่เยอะเลยนะครับผม นี่ครับ อ่ะน้องน่ารักครับมาปิดคลิปนะครับวันนี้นะครับ จะให้ดีเจคนสวยของเราปิดคลิปนะครับวันนี้แต่งตัวเชงกระเดะนะครับ เป็นชุดสาวชาวกวยนะครับผม นี่ครับ ชุดสาวชาวกวยจากน้องน่ารักนะครับโอเคน้องน่ารักปิดเลยครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับครอบครัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรักคิดถึงห่วงใยครับผม